แหมแม่งเอ้ยแมตติดมันมีสักนัดไม่เบียดพี่คีเปอร์
กูลงไปกูก็ยิงมันไม่โดนลงมันลุมยิงสองตัวเกือบตาย
แสดงว่าเราลงไปสามคนเลยใช่ไหม
เออ
เห็นสองคนเห็นพี่เห็นวิดีโอเฟิร์สลงไปผมก็เลยลง
<laughs>
จะไปยัดลูกซองไปเปลี่ยนกระสุนหน้ามัน
ตอนแรกมึงมายืนยิงมันก่อนใช่ไหมหรือว่าเฟิร์สวะ
เฟิร์สไปตรงกลางหัวมัน
เออกูเห็นมึงยืนยิงเหมือนมึงเจ็บอะกูก็เลยลงไปซ้ำ ยิงมันไม่โดนเลยเฮีย
ลงไปครบสามเลย
ทำแล้วยิงไม่โดนมันผมก็ยิงไม่โดน
เออ คือจังหวะที่กูลงไปคือมันยิงกับบักจอนแล้วแบบกระสุนมันหมดกันแล้วอะแค่กูลงไปกูยิงมันไม่โดน
นั้นอ่ะมันไม่ได้ปั๊มเลยมั้งมันจะวิ่งมาต่อย
เออ
แล้วก็หุ่นนะยิงผมตาย อะไรวะ
เอาวะ
ถึงบอกว่า
สายเดือดสายเดือด โอ้หกตีวันนี้ มันคือพุ่งแท้ข้างล่าง
เมืองนี้มันใหญ่
ตรงกลางเมืองหรือเปล่านะ
โอ้โห
ลูกจอมคือไปตาย
มันไล่ต่อยผม
เพื่อนพี่ไม่มีเกาะ
ลงไปข้างล่าง
มันมาฝั่งนู้นมันมาฝั่งซ้าย อุ้ยอุ้ยไม่มีเกาะเฮียโคตรแรงเลย
จอนอยู่ในนั่นเหรอ
ใช่เลย มันเฝ้าอยู่
ไม่ไงพี่โดเกาะ
เออ
พี่โดผมมีเลือดใหญ่ด้วย
พี่ต้องการ เราต้องรีบทำเวลาก่อนที่จอนจะหายไป
หายไป กดเตือน
ไปซุปด้วยกด เฮ้ยมันไปชุบแล้วมันก็เหลือตัวเดียวเปล่าวะ
เลยไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตัว ไม่กลัว ลง
ไปตั้งหลัก
ตรงไหน
บุกไปพวกไปหนีไปเมืองอื่นพวกไป ช่วยมาลงทางไหนอะ
Bolt SMG here. The ring's closing in one. We're not very close.
ไปเมืองซ้ายก็ได้ไปชุบมัน
Far ring, 45 left.
มีปืนอยู่ในบ้าน
Got an extended energy mag here. Level 2.
ขับรถมาแล้วมีแม็กม่วงด้วย
เฮ้ยขอ มันขี่รถมาฆ่าเรา มันจอดแล้ว
ไปโดน
Here. Level 3.
ของขาวเหมือนกัน บอกฟ้าแตก
แตกแตกหนักหนัก แตกกูเนี่ย
เกาะใหม่อยู่นี่มาจอนได้
Frag out. Throwing up.
ไม่เปิดไม่โดนมาเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
New kill leader.
มามามา
Watch for them.
ต้องรูด
โดนเกาะโดนเกาะมันมาแล้วหน้าประตู
ห้องน้ำตัวนึงครับ ขอแต่คุณก็
เออข้างหลัง เดียว นี่ปักตัวนึงโดดลงมาแล้ว
ตัวนึง
Another.
เจ็บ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 เลย
That was the whole.
ฟาร์มก่อนฟาร์ม
I got you.
จิตใจทำด้วยอะไร คือโล่งแล้วตรงนี้
Patching myself
ชิวๆครับไม่มีใครทำอะไรเราได้
มีกระสุนแล้วเว้ย วิ่งแม่เลยละกัน
นี่เลยกล่องเลือดอยู่ข้างล่าง
Backpack here. Level 3.
อาอยู่บอ
เกี่ยวมันจะมีแค่3กล่องมันขยับไปขยับมา
ไอ้คนกำลังคิดอยู่ว่าเป็นอะไรจะเปลี่ยนมาสไนเป็น
เป่าม่วง
มีอยู่3กล่อง
Placing a portal.
ในเรื่องวับหายเลย
Portal placed.
แห้งวิงแมนโมซัมบิก
จัดไป โชว์ความแม่น
เจอสปีดไฟติ้งให้ผมด้วยครับ
Hemlock here.
เฮ้ยดีไหม
ปืนเทพได้
Helmet here. Level 2. Mind those engines. R301 here.
มีกระสุน
Round 2.
จะมาขี้วะ
อยู่ข้างในหรือเปล่า
Attention. Delivering replicator.
ยังมีอะไรน่าสนใจ
มองมีเลยมันเอาไปหมดละ อยู่ข้างในใช่ไหม
ครับ
สายคาร์บว่ะ ฆ่ามันไปฆ่ามัน
แบตไปให้มัน ทำแบตไปให้มัน ทำแบตไปให้มันใช้
ถึงจะเข้าวงดีวะ หรืออยากจะบวก
เอาดี เอาดี
จะเหลือ3ตี้นะ แสดงว่าตี้นั้นมันยิงกันหมดแล้ว
ตรงไปอีกพี่ตรงไป
ที่ airdrop
Energy ammo here. These got very little projectile drop.
กูจะตายไหม
Got an Evo shield here. Level 3.
โดดมา
มีคนโดด
Getting shot at.
เกาะแตกเกาะแตกฮอริซอนเกาะ
Recharging my shield.
แชร์ตีไปนะ
ระวังอีกตี้นะเว้ย เราอย่าบวกเลย
แหมขึ้นหลังคาหมดเลย ปืนเปลี่ยนกันวิงแมนเฮ้ยเจอ
เสียงรถปะ
เอาแล้วบวกกันเหรอ
ข้างบนนั้นด้วย
รอน็อกเราไปเลยนะเดี๋ยวพี่เปิดวาร์ปมันโดด
มันวิ่งมันวิ่ง
Care package coming in. Reloading. Frag out.
ฮอริซอนเด้อ
เอามันชุบแล้วเหรอ ไอเวทมันมีไอ้นั่นทอง
Replicator incoming.
เป็นกอกก่อนเฟิร์ส เป็นกอกกัน โอ้มีระเบิดเหรอ ขึ้นบนไหม ซ้ายมา
ใช่ซ้ายมา
ตรงสะพาน
หมอตรงสะพานตัวเดียว
Reloading.
เฮ้ยสติ
ไม่ทำอะไรเลยรูทอย่างเดียวกู
You are the Apex Champions.
ยิงน้อยเนี่ย
หารักกรุบกริบ